สวัสดีค่ะ khaojao_Pak วันนี้อยู่กับดิฉัน ปริชาติเจริญจรัสมัชนภาพรพงศ์หรือมิสเตอร์เบรสที่ไม่ถูกปล่อยตัวมาจากคุกแล้วค่ะ วันนี้เรามีข่าวพิเศษที่เพิ่งเกิดขึ้นครั้งแรกในประเทศไทยของเราค่ะ ประมาณ 5 นาทีต่อจากนี้ จะมีการประมูลแร่ Rubidium ที่มีราคาเริ่มต้นคือ 10,000 ดอลลาร์สหรัฐค่ะ การนำเข้าในครั้งนี้ถูกนำเข้าโดยเสี่ยอีคิวไม่ปรากฏว่ามาจากไหนนะคะ โดยงานจะเริ่มจัดขึ้นที่ส่วนกลาง เดี๋ยวเราไปรอกันในงานกับคุณนิกเลยนะคะ
เอาละครับ ในงานก็จะเริ่มแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปดูในงานกันเลยครับ
สวัสดีครับ งานนี้เกิดขึ้นครั้งแรก ดังนั้นถือเป็นเกียรติจากเสี่ยอีคิวผู้ที่นำ Rubidium มาประมูลใน
เฮ้ยแม่งพูดมากว่ะ เสียเวลา เอาล่ะครับ จะขอเริ่มเลยนะครับ ว่าแต่ใครจะเริ่มประมูลก่อนครับ
$500,000ครับ
600,000ครับ $600,000กับอีกวันเซนครับ ขายครับ
จบไปแล้วนะคะ งั้นพักสักครู่ เดี๋ยวเรามาต่อกันใหม่ค่ะ ดูเหมือนว่าจะมีหมอดูจากที่ไหนก็ไม่รู้มาพูดถึงงานประมูลเมื่อสักครู่นี้คะ เช่นเคย คุณนี้ก็อยู่ที่นั่นแล้วนะคะ แหม น่าจะเป็นนักสัมภาษณ์ที่เร็วที่สุดในโลกเลยนะคะเนี่ย
ทำไมคุณถึงรู้ว่า Rubidium เป็นของปลอมครับ
ไม่รู้สิเซนส์มันบอก
มึงเมาปะเนี่ย
ไม่เมาไม่เมา
คุณรู้ไหมครับว่าการโกหกมีโทษถึงประหารชีวิตเลยนะครับ
เออ เดี๋ยวรอดูแล้วกัน
เดี๋ยวได้รู้กันค่ะ เราพาคุณนี้ไปหาท่านผู้เชี่ยวชาญด้านแร่ Rubidium หรือก็คือท่านประธานในพิธีนั่นเองค่ะ เอ้าดูเหมือนว่าคุณนี่จะถึงที่พักของท่านประธานแล้วนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ
เอาละครับผมเป็นประธานในพิธีนั่งอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กันเลยครับ ผมขอโทษนะครับ ไม่ทราบว่า Rubidium เป็นของจริงไหมครับ
เฮ้ยมึงใครเนี่ยไอ้ดำไปไอ้ดำได้ไอ้เหี้ยโง่ปัญญาอ่อนยาอ่อนว่า เออ เออ
โอ้ยควายไม่เหลือแล้วส่งตีนเนี่ยไอ้เหี้ย
Yes sir.
ดูเหมือนท่านประธานจะกลายเป็นคนบ้าแล้วนะคะ ทางคุณนี้กำลังไปหาท่านผู้เชี่ยวชาญด้านแร่ Rubidium อีกคนหนึ่ง นั่นก็คือศาสตราจารย์ด็อกเตอร์โวเรเคนนะคะ คนบ้าอะไรมันชื่อนี้วะ งั้นเดี๋ยวเราไปตามหาท่านศาสตราจารย์มีผลชันสูตรกลายเป็นบ้าของประธานในพิธีมาแล้วนะคะ คนบอกว่าหลังจากโดนด่าไปท่านประธานในพิธีก็มีอาการซึมเศร้า จึงได้กินยาอะไรแปลกๆเข้าไปจึงได้กลายเป็นบ้าที่สุดค่ะ ตอนนี้คุณนิกพบศาสตราจารย์แล้วนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ
ดีครับจารย์ลองดูซิว่า Rubidium ของจริงไหมครับ ผมชนะคนชนะประมูลมาแล้วครับ
ดีครับนี่ครับ
เข้ามา
Rubidium
เดี๋ยว อันนี้คือ Rubidium ใช่ไหมที่ประมูลมา
นะครับ ได้มาจากเสี่ยอีกเลยนะครับ ผมว่าต้องเป็นของแท้ เพราะเสี่ยเขาอ่ะ เป็นคนดี เขาไม่พูดโกหกอยู่แล้ว
ใครว่าเสียอีก โอเคมา เดี๋ยวอาจารย์ตรวจให้เริ่มก้อนแรกเลย สีก้อนแรก โอ้สวยเลยนี่หว่า ก้อนที่สอง โอ้ ของแท้ทั้งสองเลยนี่หว่าไปเอามาจากไหนวะเนี่ยเนื้อโคตรสวย
ผมประมูลมาได้ครับจารย์
หนึ่งในล้านเลยนะเนี่ยกว่าจะได้มา
ว่าแล้วไอ้หมอดูนั่น มันต้องง่วนแน่ๆ สงสัยมันจะไม่อยากให้เราได้ อย่างนี้มันต้องโดนจัดการ
ไปกลับ
เอ้า ของผมอีกอันละจารย์
เดี๋ยวอาจารย์เราไปตรวจต่ออันนี้ไม่ค่อยแน่ใจอันนี้แท้แน่ๆ
อ๋อ โอเคครับจารย์สวัสดีครับ
ครับเจอกันใหม่ครับ
ก็นั่นแหละค่ะศาสตราจารย์โวเลแคนได้ฟันธงแล้วว่า Rubidium นั้นเป็นของจริงนั่นก็แสดงว่าหมอดูคนนั้นนะได้รับโทษประหารแบบเต็มๆเลยนะคะซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้คุณนิกก็กำลังบุกไปหาหมอดูไม่รู้ว่าตอนนี้หมอดูกำลังดูข่าวเราอยู่หรือไม่แต่ตอนนี้เราได้เชิญเสี่ยอีกมาแล้วค่ะเชิญเสี่ยอีกมาเลยค่ะ
มีอะไรน้อง
สวัสดีค่ะเสี่ยอีก
ครับ
ไม่ต้องกระซิบไมค์ขนาดนั้นก็ได้มั้งคะ เรามีคำถามอยากจะถามคุณเสี่ยอีกสักสองสามข้อค่ะคุณได้ Rubidium มาจากไหนคะ
ไม่บอก
แล้วคุณจัดงานนี้ทำไมคะ
ไม่รู้อะอยากจัด
แล้วเงินที่ได้คุณเอาไปทำอะไรคะ
ไม่บอก
ถ้าไม่บอกทุกเรื่องก็ออกไปเลยค่ะ เฮ้ยกลับมาก่อนไม่พูดเล่น คือตอนนี้คุณมีหน้าที่ให้หลักฐานกับพวกเราค่ะถ้าเกิดว่าคุณไม่ให้ก็ เตรียมวัดไว้เลยค่ะแล้วถามใหม่นะคะ คุณได้ Rubidium มาจากไหนคะ
ได้จากตลาดหน้าบ้านราคา 9,001 ดอลลาร์
อ๋อแล้วคุณจัดงานนี้ทำไมคะ
อยากจัดอยากให้ตังค์
แล้วคุณเอาเงินไปไว้ไหนคะ
ไม่รู้ว่าประดับบ้านมันสวยงามดีเป็นกองทัพภูเขาอ่ะ
อ๋อ หมดประโยชน์แล้วออกไปเลย ตอนนี้เราได้ข้อสรุปแล้วนะคะเสี่ยอีกนั้นซื้อ Rubidium มาจากตลาดนัดใกล้ๆบ้านค่ะ ไม่รู้ว่าคนที่หามาได้เนี่ยจะรู้ไหมว่าตอนนี้มีราคาถึง600,000 ดอลลาร์กับอีก1 เซนต์สงสารเขานะคะตอนนี้คุณนิกได้บุกถึงบ้านหมอดูแล้วค่ะเราไปดูเหตุการณ์สดๆร้อนๆกันเลยค่ะ
ตอนนี้หมอดูอยู่ตรงนั้นแล้ว เราต้องไปจับเขาให้ได้ เขามีโทษประหารชีวิต
เป็นฉากที่ดูทีไรก็ขำทุกทีเลยนะคะเนี่ย
ครับ มันเป็นของปลอมครับ
เอาอย่านี่คุณตายฟรีเลยเนอะ
มันแค่คนเมาครับไอ้นั่นน่ะ
จ้างเหอะจ้างหัวแม่ง <laughs> โอเคถือว่าข่าวนี้ ก็จบไปนะคะส่วนเงินที่ชนะเนี่ยทางรัฐบาลเนี่ยได้เก็บไว้นะคะแม่งเงินรัฐบาลนะหีโอเคเอาเป็นว่าสำหรับ khaojao_Pak วันนี้ก็ขอจบไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สุรวิทยาคารเป็นสถานศึกษาขึ้นชื่อลือชาการกีฬาเก่งกันไม่มีใครสู้พันตูโรงรันถึงคราวแข่งขันชัยชนะเป็นของเรา
สวัสดีครับเสี่ยอีก ผมรู้แล้วนะครับว่าRubidiumที่ท่านให้มาเป็นของปลอมถ้าท่านอยากออกจากห้องเนี่ย ก็คืนเงินผมซะ
ไม่ให้มึงจ่ายแล้วอ่ะ
เดี๋ยวผมพูดดีๆแล้วนะครับ
มึงเกย์อ่ะ
ราตรีสวัสดิ์ เงินของกู
ซ้ำซ้ำ